สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมสำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบนายสิบตำรวจแล้วยัง ใช้เรื่องสูตรของอนุกรมไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลุยกันคลิปนี้ได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกว่าในข้อสอบเนี่ยเดี๋ยวจะมาจากหนังสือเล่มนี้เนาะใครที่ยังไม่มีหนังสือเล่มนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อ ใต้คลิปหรือว่า inbox เข้ามาในเพจพี่เบิร์ดคณิตศาสตร์ได้เลยครับผมโอเคถ้าพร้อมติดตามรับชมแล้วไปลุยข้อสอบกันได้เลยครับผม เอาล่ะมาดูกันครับอันนี้มาจากนี่เนาะตำราของพี่เบิร์ดก็อยู่ในข้อสาม สาม หนึ่งกับ ข้อสาม สาม เก้าเนาะก็จะมีข้อสอบหลากหลายมากมายแล้วก็มีเฉลยละเอียดในเล่มอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเนาะก็สามารถมาดูได้เลยครับผมโอเคมาดูกันสำหรับอนุกรมเนาะอนุกรมก็จะมีสูตรอยู่ใครที่ยังไม่คุ้นก็จดไปเลยนะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งแล้วก็คูณ d อันนี้สูตรหาพวกจำนวนพจน์เนาะแล้วก็หาอนุกรม อ่ะตรงนี้คือลำดับถูกป่ะลำดับก็คือเอาตัวเลขมาเช่นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอะไรก็ว่าไปเป็นลำดับแต่เป็นอนุกรมก็คือเอาลำดับเมื่อกี้หนึ่ง สาม ห้ามาบวกกันเราเรียกว่าอนุกรม เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองครับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น อ่าแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือ n ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ d ก็ว่ากันไปแต่ว่าข้อนี้จะใช้สูตรนี้แล้วกัน โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่าตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ หนึ่งบวกสามบวกห้าเท่ากับเก้าก็คือเอามาบวกกันนะแล้วถามว่าไอ้ตรงเนี้ยครับมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ก็คือมันบวกกันเท่าไหร่ใครจะ วิธีเต็มๆก็คือไปนั่งไล่ใครจะไล่ไหมล่ะถ้าไล่จะทำข้อสอบทันหรือเปล่าถูกปะโอเคไหม งานของเราก็คือเราจะมาเข้าสู่ไอ้ตัวอนุกรมนี้ครับ ตัว เอ หนึ่ง เนี่ยมีแล้ว เอ หนึ่ง คืออะไร เอ หนึ่ง ก็คือไอ้พจน์แรกคือ เอ หนึ่ง เอ เอ็น ก็มีแล้วก็คือตัวสุดท้ายถูกปะขาดอะไรครับ เอ หนึ่ง มีแล้ว เอ เอ็น มีแล้วขาด n นั่นเอง n หาได้โดยอะไร n ก็คือถ้าจะใช้วิธีเต็มๆก็คือหาได้ตัวนี้อ่ะมาดูกัน พี่ก็เอามาตั้งเป็นวิธีจริงให้นะวิธีจริง เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งแล้วก็คูณ d เอ เอ็น คือเท่าไหร่สี่สิบสามถูกป่ะ เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่ง คือหนึ่งเนาะบวกด้วย n ลบหนึ่ง d คืออะไร d ก็คือผลต่างร่วมคือมันห่างเท่าไหร่ ห่างสองถูกป่ะหนึ่ง หนึ่งมาสามห่างสอง สามมาห้าห่างสองแสดงว่า d คือสองแบบนี้ หนึ่งก็ย้ายไปลบเหลือสี่สิบสองถูกไหมเท่ากับสองคูณด้วย n ลบหนึ่งแบบนี้ สองย้ายไปหารเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือยี่สิบเอ็ด เท่ากับ n ลบหนึ่งแสดงว่า n เท่ากับยี่สิบสอง ก็หาแบบนี้ถูกป่ะโอเคเขียนไหม ปึ๊บ พอหา เอส เอ็น อ่า เอส เอ็น เอส เอ็น ก็คือ n ส่วนสองครับ n ส่วนสอง เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วนสองเนาะ แล้วก็ a หนึ่งบวก n ก็คือหนึ่งบวกด้วย สี่สิบสาม ตรงนี้ตัดได้ สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสี่ ถูกป่ะ วิธีลัดคูณ สิบเอ็ด ก็คือ สี่ กับ สี่ แยกกัน แล้วก็ สี่บวกสี่ เป็น แปด ก็ยัดลงไปตรงกลางได้ สี่ แปด สี่ โอเคไหม อืม โอเค ง่ายป่ะ สี่ แปด สี่ ตอบข้อสาม อันเนี้ยจริงๆนะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ในคอร์สติวของพี่เบิร์ดเนี่ย บอกเลยว่า n ตรงเนี้ยน้องก็ไม่ต้องหา น้องจะมีสูตรที่สาม อันนี้คือสูตรที่หนึ่งถูกป่ะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองคือ n ส่วนสอง สอง n หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d อันนั้นสูตรที่สองใช้ทั่วๆไป สองสูตร ถ้าเป็นลูกศิษย์ในคอร์สก็จะมีสูตรที่สามก็คือ n ตรงนี้ไม่หาได้เลย n ไม่ต้องหาแล้วก็ทำได้เลยนั่นเอง จะเร็วขึ้นไปอีก step หนึ่งนั่นเอง โอเค แต่เดี๋ยวทางนี้ทางนั้นก็สำหรับน้องๆที่ติดตามใน YouTube เดี๋ยวพี่จะให้ trick ในการหา n ตรงนี้ลัดไปนิดนึงแล้วกัน trick ลัดหา n ไปนิดนึง วิธีลัดหา n ครับ เราจะใช้ตรงนี้ n เท่ากับท้ายลบแรกหาร d บวกหนึ่ง n เท่ากับท้ายลบแรกหาร d แล้วก็บวกหนึ่ง ท้ายก็คือดูท้ายครับตัวนี้ ลบแรกก็คือลบกันก็คือ สี่สิบสอง ถูกปะหาร d มันห่างสอง แล้วก็บวกหนึ่ง ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น ยี่สิบสอง มันก็จะทำให้เราทำได้เร็วขึ้นโดยที่ว่าไม่ต้องมาตั้งสมการนี้ เห็นปะแต่สูตรลัดนี้ต้องบอกว่าก็คือมาจากสมการนี้แหละ แต่ทำให้เราจำได้เร็วขึ้นนั่นเอง ก็คือการย้ายข้างปกติเห็นปะย้ายหนึ่งมาลบย้ายสองมาหาร เห็นปะโอเค เคลียร์ไหมอ่ะ ตอบข้อสามครับผม สบายๆเนาะ ปีหกสิบสาม อ่ะ ไปดูอีกข้อหนึ่งครับ เป็นกองร้อยน้ำหวานบ้าง โจทย์ให้หาพจน์ที่ยี่สิบเจ็ด อ่า พจน์ที่ยี่สิบเจ็ดทำยังไง เราก็จะได้อะไรเนี่ย a ถ้าเป็นสูตรก็คือ an เท่ากับ a หนึ่งบวกด้วย n ลบหนึ่งแล้วก็คูณ d ถูกไหม โอเค เพราะฉะนั้น a ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องเท่ากับ a หนึ่งบวกด้วยอะไรครับ n ลบหนึ่งก็คือ ยี่สิบหก ถูกปะ แล้วก็คูณ d d คือสาม ถูกไหม อ่า d คือสาม a หนึ่งเนี่ยรู้แล้วก็แทนค่าเข้าไปเลย a หนึ่งก็คือสี่ แบบนี้ อันนี้ง่ายเนาะสี่บวกด้วยหก สามสิบแปด ทดหนึ่ง หกก็เป็นเจ็ด ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ แปดสิบสอง นั่นเอง อันนี้แทนค่าหา an อย่างเดียวเอง ง่ายๆ สบายๆ โอเคปะ ตอบข้อสี่ครับผม เรียบร้อย แต่จริงๆ ถ้าอ่าตรงเนี้ยนะ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจาก a หนึ่งก็ได้นะ เออ เริ่มจาก a อะไรก็ได้ ถูกปะนี่เดี๋ยวพี่ให้ทริคในการทำไว้แล้วกัน เอาไปต่อยอดเอานะ เอาไปต่อยอดเอากัน สมมุติพี่เบิร์ดบอกว่า เฮ้ย พี่ไม่อยากเริ่มจาก a หนึ่งอ่ะ พี่อยากเริ่มจาก a สามได้ปะเออ เออ เริ่มจาก a สามได้ปะได้ น้องดูนะ ตรงเนี้ยถ้ามันเริ่มจากก็คือ a หนึ่งบวกด้วย ยี่สิบหก d ถูกไหม ทริคเราก็คือบวกกันได้ ยี่สิบเจ็ด ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าพี่เริ่มจาก a สาม เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องบวกเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ d นี่ a สาม พี่คือสิบ บวกยี่สิบสี่ d พี่คือสามแบบนี้ เห็นปะตรงนี้รวมกันก็เป็นเท่าไหร่ได้สิบถูกปะตรงนี้ก็สิบสองก็เป็นเจ็ดสิบสองรวมกันก็เป็นแปดสิบสองเห็นไหม ทำยังไงก็ได้เห็นไหม คือถ้าเข้าใจ step แล้วเนี่ยพี่ต้องบอกว่าพี่โชคดีที่พี่มีอาจารย์ดีอาจารย์ของพี่เขาเก่งพี่ก็ซึมซับ ดูดดูดมาดูดความรู้มาแล้วก็มาถ่ายทอดให้น้องต่อเนาะคือจริงๆอ่ะมันเรียนจากใครก็ได้มันก็อารมณ์คล้ายๆกันนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจริตเราถูกจริตไหมแล้วก็ตรงนั้นอ่ะมันเหมาะกับเราไหมแล้วก็เราสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปใช้ได้จริงๆหรือเปล่าโอเคเนาะก็แล้วแต่เรียนกับใครก็ได้เนาะมันอยู่ที่เราเลือกมันมีสิทธิ์ที่เราเลือกแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเนาะใครอยากจะสั่งซื้อหนังสือก็สั่งซื้อเข้ามาได้ inbox พี่แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนก็สนับสนุนช่องทางต่างๆสมัครสนับสนุนเลี้ยงกาแฟกาแฟพี่ก็ว่ากันไปได้เลยเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เตรียมตัวสอบทุกคนครับผมโอเคคลิปนี้มาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับสวัสดีครับ